สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้จะได้มี วิดีโออัปโหลดกันต่อเนื่องสำหรับท่านที่สนใจบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนให้ติดต่อผมมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้ นะครับ 0835793520 และนี่คือ ID Line นะครับเก่งคือชื่อเล่นนะครับ อยู่จังหวัดขอนแก่น บันทึกไว้เขียนไว้นะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกก็โทรมาได้นะครับอาจจะไม่เก่งโซเชียลโทรมานะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับผู้ที่จะบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน ก็คือมีค่าบวกเพิ่มปลายทางหรือ COD 50 บาท นะครับ 50 บาท ก็สามารถจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเข้ามานะครับ พอดีมานำเสนอให้ มีมาหลายรายการที่เพิ่งเข้ามานะครับ อย่างรายการนี้จะเป็น เหรียญยันตะก้อนะครับเหรียญยันตะก้อ เหรียญยันตะก้อแล้วก็เป็นเหรียญเป็นพระผงสองหัวขาด รุ่นแรกออกปี 2561 ยังราคาหลักร้อยนะครับ ท่านไหนที่สนใจให้รีบทักมานะครับ เพราะว่าพระผงเนี่ยพุทธคุณเยอะมากหลวงพ่อท่านได้รวบรวมมวลสารนะครับ แล้วก็มานำการสร้าง เสือ หัวขาดเป็นเหรียญเป็นหนาเนื้อผงรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรก นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน ออกตั้งแต่วัดคุณากรบูรพาจารย์นะครับ ปี 2561 เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ มีปู่เจ้าสมิงพรายเข้ามาด้วย ปู่เจ้าสมิงพรายอันนี้รุ่นแรกนะครับ นัมเบอร์ตอง2เนื้อนวะหน้ากากเงิน มีองค์เดียวนะครับ มีองค์เดียว เนื้อนวะนะฮะหน้ากากเงิน เนื้อนวะหน้ากากเงิน แล้วมีสีผึ้งนะครับ สีผึ้งช้างโขง สีผึ้งช้างโขง นะครับ นี่คือสุดยอดของเมตตาหรือเสน่ห์ชั้นสูงนะครับ ใช้ดีมากนะครับ ดีมากๆอันนี้คือสีผึ้งนะครับ สีผึ้ง ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัตถุมงคลผมยังมีอีกหลายรายการนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอนะครับ ผมก็ทั้งงานราษฎร์งานหลวงเลย ทีนี้ก็จะ มาอัปโหลดให้ได้รับชมกันต่อเนื่องประจำนะครับ ต่อเนื่องประจำก็ยังสามารถติดต่อผมได้นะครับ ติดต่อผมได้ตลอดนะครับ ไม่เคยหายไปไหนท่านไหนที่จะบูชาก็รีบทักเข้ามานะครับ เพราะว่ายังจัดส่งแทบทุกวันนะจัดส่งทุกวันต้องขอบคุณคุณลูกค้าทางภาคใต้ด้วยนะครับ ให้เราหาสีผึ้งเราก็จัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้สำหรับท่านที่จะรับนะครับนี่เป็นสีผึ้งช้างโขงออกปี 2561 เลยนะ นี่คือเป็นตลับนะครับ สามารถทานะครับนำมาทาเป็นเสน่ห์ครับ พูดคุยเจรจา หรือแม้กระทั่ง คือจะพูดกับใครนะครับเขาเรียกว่าสีผึ้งเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องการดึงดูดนะครับโน้มน้าว ให้ผู้คนรักและเอ็นดู นะครับนี่คือตลับรับประกันแท้ 100% นะครับอันนี้ผมเปิดให้อยู่550 บาทสำหรับสีผึ้งช้างโขงตามตำรับตำราเลยนะครับหลวงพ่อท่านควรแล้วมีช้างหมด63เชือกนะอยู่ในพิธีตอนที่ปลุกเสกด้วย นี่คือรุ่นสีผึ้งช้างโขงเอาด้วย550 บาทนะครับ ท่านไหนรีบทักมาผมมีมา 2-3เนี่ยไปหมดแล้วเหลือนี่คือเหลือตลับสุดท้ายนะครับนำไปครับ อีกรายการหนึ่งอันนี้เป็น พระผงสอหัวขาดรุ่นแรกนะให้ดูเลย นะครับ อันนี้พร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยม เป็นงานเลี่ยมนี่ครับดูได้เลย นะครับขอบใสแกนดำ พลาสติกใสสวยๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นี่คือเสือตัวครูรุ่นแรกนะครับเสือล่ามโซ่นั่นเองนี่ครับ รุ่นนี้ครับบางท่านที่คล้องวัตถุมงคลที่เป็นโลหะไม่ได้นะครับ คือใจร้อนนำพระผงไปบูชานะครับบูชาติดตัวแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน สำหรับเสือตัวครูตัวนี้เป็นสุดยอดมหาอำนาจตบะเดชะ นี่ครับมีครับเห็นไหมมีมวลสารที่หลวงพ่อท่านใส่นะครับ อันนี้ก็เปิดให้ในราคาเพียง550 บาท550นะครับนี่คือพร้อมจะส่งให้เลยกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาก็กดติดตามให้ด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ยันตะก้อนะครับ ยันตะก้อสุดยอดรุ่นแรกนี่ อันนี้คือยันตะก้อเนื้อทองฝาบาท นะครับทองฝาบาทคือก็จะเป็นแบบทองเหลืองนะครับอยู่ในงานเลี่ยม หน้ากากด้านหลังมี option เสริมใส่ให้ครบมีจีวรมีด้ายสายสิญจน์นี่ยันตะก้อสุดยอดประสบการณ์ปี 2558 นะครับ นี่10 ปีผ่านมาแล้วปีลึก number จะเป็นยิงเลเซอร์อยู่ด้านนี้นะครับนี่ โค้ดจะอยู่ทางด้านไหล่ซ้ายหลวงพ่อหรือขวาเหรียญจะเป็นคำว่าพระครูประหลัดธนาธร นี่คือทองฝาบาทนี่คือเหรียญสุดยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับเหรียญยันตะก้อสุดยอดแคล้วคลาด นะครับ นี่สุดยอด ท่านไหนที่สนใจให้รีบทักมา โดยด่วนนะครับมีทั้งแบบเลี่ยมและแบบ ไม่ได้เลี่ยมก็คือแบบเหรียญเดิมๆนะครับ คือผิวเปิดนี่ก็คือจากการแบบเขาเรียกว่าธรรมชาตินะฮะ นี่ครับ อันนี้ number 853นะครับ853จำนวนการสร้างทองแดงอาจจะมีทองแดงด้วยนะครับทองแดงคือกับอันเนี้ยอย่างละ 1,999 เหรียญ จำนวนการสร้างไม่เยอะนะ ผ่านมือผมมาหลายเหรียญมีผู้บูชาไปจำนวนเยอะ วันนี้มาดูตัวเด่นของไลฟ์วันนี้ครับของวิดีโอวันนี้คือเหรียญปู่เจ้าสมิงพรายรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ออกปี 2564 เรียกว่าออกที่วัดสว่างโสพลนี่คือบรมครูของสายเลยนะครับและเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อนวะเนื้อสำริดเนื้ออะไรนี่ หาได้น้อย ที่เห็นอยู่นี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับนี่คือเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาลายเขียว ลงยาเขียวนะครับ ลงยาเขียวเนื้อนวะมวลสาร รวบรวมเขาเรียกว่าโลหะทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดงมีส่วนผสมของทองคำเงินทองแดงตะกั่วประหลอดเจ้าน้ำเงิน นี่คือรวบรวมให้ได้ครบ9นะฮะด้านหลังคือเนื้อนวะนี่จะต้องเป็นสีผิวแบบนี้อยู่แล้วนะครับผิวออกค้ำๆนะสำหรับท่านที่สะสมจะทราบ ที่บูชาสะสมจะทราบด้านหลังจะเป็นสอกระโจนหัวขาดตัวที่4ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใส่ในเหรียญของปู่เจ้าแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ นี่ มาพร้อมกับ number สุดมหามงคลตอง2นะครับ222นะครับ นี่ครับ หายากนะครับรุ่นนี้นี่ลำพังแค่เนื้อทองแดงเนื้อปอกเนี่ยก็ยังว่าหายากแล้วนะ ถ้าเป็นเนื้อนวะนี่หายากหายากมากๆไม่ได้ผ่านมือผมมาเป็นปีแล้วนะครับเพิ่ง บูชาเข้ามาสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับอันนี้เปิดอยู่ 3,850 บาท นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยสำหรับรายการนี้นะครับเพราะว่าด้วย number ด้วยนะครับไปสู้กันมากับเขา นี่ครับสวยงามมาก สำหรับเนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับมีกล่องเดิม มีกล่องเดิมมีกล่องเดิม มีกล่องเดิมส่วนปิดตาก็มี1องค์นะครับเพิ่งเข้ามาเป็นปิดตาเขียวเหนียวซับ ปิดตาเขียวเหนียวซับ อย่างราคาเดิมแล้วกันนะครับเอาด้วยเท่าไหร่950 บาทนะครับ950 บาทสำหรับ ปิดตาสีเขียวนะครับนี่เป็น เนื้อ เขียวพระอินทร์ หน้ากากอัปปาก้านะจำไม่ผิด หน้ากากอัปปาก้า หน้ากากคือจะอยู่ทางด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับ เนี่ยตรงนี้ด้านหลังนะครับเป็นงานหน้ากาก อันนี้คือหนังสอแปะเดิมจากวัดนะครับไม่ได้มาแปะเองจีวรนี่แปะเดิมจากโรงงานจากวัดเลย ครับ950 บาทให้รีบทักเข้ามานะครับในราคาพิเศษพร้อม ของแถม ครบเซตแบบนี้นะครับ ส่วนงานผ้าป่าล่าสุดนี้สำหรับ เหรียญก็จะหมดไปนะครับเหลือแค่ทองแดงกับนี้อย่างไม่เยอะนะครับทองแดงก็650 บาท นะครับทองแดงผิวสวยมากรับประกันแท้นะครับผมแท้จัดส่งจริง จัดส่งให้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อปอกลูกปืนลงยา นะครับลงยาลาย สวยนะทองเหลืองลงยา สวยๆ นี่นะครับเป็นสอด้านหลังเป็นหัวใจเสือเสือตัวครู ครับเป็นยันที่ ครบ นะครับอันนี้เป็นยันตัวเดียวกับสอป่าแตก ครับเสือป่าแตก สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านไหนเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่คือช่อง YouTube เก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับสนใจรายการไหนให้รีบทักเข้ามานะครับผมก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ นะครับจัดส่งให้ตามที่ ตกลงกันนะครับตรงปกแน่นอนจัดส่งจริงนะครับจัดส่งจริงส่วนรายการอื่นยังมีนะครับอันนี้เป็นยันตะกร้อ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดง อันนี้ก็สวย รายการนี้ก็รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้วันนี้มาประชาสัมพันธ์ นะครับหรือว่าไลฟ์บอกให้ในวิดีโอนี้นะครับส่วนวัตถุมงคลก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับอย่าง5พยัคฆ์นี่กำลังไปนะ5พยัคฆ์ตอนนี้5พยัคฆ์5พยัคฆ์ปู่เจ้าเพชรกับเนื้อเงิน นะครับเพชรกับเนื้อเงิน เจ้าสัว เจ้าสัว อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาแดง เนื้อเงินลงยาแดง ขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านรับชมขณะนี้ สอตัวครูทองแดงนะครับให้รีบเก็บแนะนำไว้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ950 บาทสำหรับเหรียญสอตัวครูนะครับเดี๋ยวครัวจะเป็นเหมือนป่าแตกเนาะผมก็แนะนำให้ เผื่อราคาก็อาจจะไป ประมาณนี้นะครับสุดท้ายก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ทักมาติดต่อผมมาทางนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์และ ID Line เพิ่มเพื่อนมาได้ทั้งเบอร์โทรและ ID วันนี้ วัน ศุกร์ที่ 20 นะครับพอแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขออนุญาตลงวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ